เราก็จะใส่กุนเชียงในน้ำเลยนะครับ ใส่กุนเชียงลงไปต้มนะครับ ต้มจนน้ำแห้ง เราจะทอดอีกนิดนึงกุนเชียงจะไม่ไหม้นะครับ ต้มไปเรื่อยๆเลย ต้มพอน้ำเริ่มจะงวดเริ่มจะแห้งแล้วก็ ระวังจะไหม้นะครับถ้าน้ำมันแห้งเนี่ยต้องลดไฟเบาๆ ไม่งั้นกุนเชียงจะไหม้ไวมาก พอน้ำแห้งก็ลดไฟนะครับลดไฟเบาๆ แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆขั้นตอนนี้ระวังกุนเชียงจะไหม้นะครับ เพราะว่าไม่มีน้ำแล้ว กุนเชียงก็จะสีน่ารับทานครับ เริ่มสุกเริ่มเกรียมเราจะปิดแก๊สนะ แก๊สแล้วก็ คนต่อไปสักพักนะครับให้กระทะมันเย็นก่อน เราก็จะตักเสิร์ฟ ตักใส่จานพร้อม ทานได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับ กุนเชียงทอดสูตรนี้ไม่ไหม้ กรอบอร่อยแน่นอนครับ